สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy อีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมผีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นเกมผีแนว jump scare หรือเปล่านี่ผมยังไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่รู้ว่าในเรื่องของเกมนี้มันจะเป็นยังไงนะครับเป็นเกมที่สามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store นั่นเองนะครับผมเป็นไงกันบ้างนะครับคิดถึงผมหรือเปล่าไม่ได้ลงเกมมา2วัน3วันแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะคิดถึงกันแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูแบบเต็มสูบกันเลย ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าเกมเนี้มันจะน่ากลัวแค่ไหนนะครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวพ่อกับแม่ผมก็กลับไปต่างจังหวัดแล้วเนาะผมก็ต้องอยู่นี่กับน้องชายนะครับผม2คนนะฮะก็คือแม่จะกลับมาวันอังคารผมก็จะทำคลิปให้ดูนะตอนนี้แบตเหลือน้อยนะครับอาจจะมีเสียงแบตเตือนนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะฮะเอาเรื่องก่อนนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็มาเจอรูปภาพครอบครัวครอบครัวหนึ่งให้ตายเถอะซาร่าผมก็ไม่รู้เลยนะว่าในนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า เราจะมาเริ่มทัวร์ที่นี่กันเลยนะฮะ ตรงนี้มีรูปสัญลักษณ์ดาวด้วยแสดงว่าน่าจะเป็นเกี่ยวกับพิธีกรรมศาสตร์ฮูดูหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเลยนะให้ตายเถอะ มองซ้ายมองขวาก่อนตัวนี้มีเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งผมอ่านไม่ออกนั่นเอง เราเปิดประตูมา เราพบกับคราบเลือดที่มันเป็น คราบน้ำเมาสีแดงๆผมก็ไม่รู้ว่าเกมผีนี่มันจะน่ากลัวมากน้อยเพียงใด ตัวนี้ก็มีรูปภาพครอบครัวอีกแล้วนะครับให้ตายเถอะซาร่า ได้เวลาที่เราต้องเดินสำรวจในนี้แล้วนะ พิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆโดยการเอาเลือดมาวาด ผมไม่แน่ใจว่าประตูบานนี้เปิดไปผมจะเจออะไรหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยขนลุกว่ะ เฮ้ยขนลุกว่ะดูดิ เฮ้ยผมไม่กล้าไปเลยนะเนี่ยมันเขียนว่าอะไรวะใครอ่านออกเดี๋ยวช่วยผมหน่อยนะ ไอ้นั่นอะไรวะแท่งสีนั่นอะ sex toy ปะวะเอ้ยไม่ใช่ครับ ประตูนี้เปิด ได้ปะขอลองดูนะ เปิดไม่ได้ครับท่านผู้ชมโอเคขอเดินไปตรงนี้ก่อนนะครับผมนั่ง cast เกมอยู่คนเดียวด้วย มีคราบน้ำเมาแดงๆด้วยนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะเจอเกมผีแบบแนวนั้นอีกหรือเปล่านะเกมผีอินโดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ประตูบานนี้ก็ไม่สามารถเปิดได้นะให้ตายเถอะซาร่าผมอาจจะเล่นได้ไม่นานนะเพราะว่าผมนั่ง cast เกมอยู่คนเดียวด้วยปกติจะมีเพื่อนนั่งอยู่นะให้ตายเถอะ แต่เพื่อคนดูแล้วมันคือหน้าที่ของผมที่จะต้องนำเสนอสิ่งดีๆนี่คือดีสุดแล้วอ่ะใช่ปะ มีสองทางให้เลือกผมจะเลือกไปที่ไหนดีเสียงซาวเพลงก็หายลงแล้ว ผมขอไปตรงก่อนเลยแล้วกันผมเป็นคนที่ตรงว้าย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะ ผมนั่งอยู่ในรถอะครับท่านผู้ชม แล้วทีนี้มันมี ไม่รู้อะไรตกใส่หลังคารถ เหี้ยตกใจหมดเลย เฮ้ย มาเล่นอย่างนี้ไม่ได้นะ ให้ตายเถอะ ไม่เอาสิ แต่ว่าข้างนอกผมยังมองเห็นคนอยู่นะ ผมไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในรถนะ ให้ตายเถอะ เราเดินกันต่อเถอะ เฮ้ย มันทำให้ผมเสียเซลล์ไปแล้วเนี่ยหนึ่ง เฮ้ย แต่เกมนี้มันไม่แหลกนะ แต่ว่ามันจะบังคับอย่างหนึ่งไอ้ตรงหันซ้ายหันขวานี่แหละ ผมไม่รู้ว่าผมจะเจออะไรอีกหรือเปล่านะ เปิดประตูบานนี้เลยแล้วกัน ที่นี่มันมีห้องให้เดินเยอะมากเลยเนาะ แต่ผมไม่รู้ไงว่า เฮ้ย อะไรวะน่ะ อะไรวะ เราต้องเดินไปตามแล้วให้ตายซาร่า ทีนี้มันมีเสียงซาวอะไรหลอนๆด้วย แต่ผมก็ไม่หวั่นหรอกนะ โอ้ พิธีกรรมจริงๆด้วย กูหันไปกูจะเจออะไรบ้าเนี่ย ดูเสียงซาวมันก็โคตรหลอนเลยครับ ผมเข้ามาเจอ อะไรสักอย่างหนึ่งแล้ว โอ้ my god พระเจ้ายอดปันจอดมากเลยนะ กรุณาดูเต็มจอด้วยนะครับ ไม่แนะนำให้ดูครึ่งจอนะฮะ อยู่เป็นเพื่อนผมทีนะครับท่านผู้ชม ประตูบานนี้เราถูกเปิดออกแล้วนี่หว่า ผมขอหันกลับไปแบบนี้ แล้วผมก็จะเดิน เลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ มันมีข้อความอะไรอยู่ผมก็ไม่แน่ใจนะ ใครอ่านออกช่วยมาเม้นที มันน่ากลัวอย่างนี้นี่เองเหรอ ให้ตายเถอะนี่มันเกมผีแนวไหนกันเนี่ย อาจจะ jump scare แล้วแต่ว่าดูจากสภาพแล้วน่ะ ผีเมื่อกี้ มันเหมือนกับไอ้นี่ครับ เหมือนผีหลังกลวงที่เราเคยเล่นน่ะ แต่มันไม่ใช่ค่ายนั้นนะ มันเป็นอีกค่ายหนึ่ง เฮ้ย ทางตัวนี้เรายังไม่มานี่หว่า จะเจออะไรอีกปะเนี่ย นี่แหละ ไอ้ช่วงโค้งๆอย่างนี้แหละ มันเป็นโค้งหักศอกเลยนะ ตรงนั้นก็ตันหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูจากสภาพแล้วตรงนี้มันคือทางตันอีกแล้วนะ ผมหาทางไปไม่ได้เลยให้ตายเถอะซาร่า เฮ้ย ให้ตายเถอะ จะเจออะไรดีๆหรือเปล่า ขอเลี้ยวไปตรงนี้ก่อนแล้วกัน มันอาจจะมี ทำไมเล่นไปเล่นมา มือกูสั่นวะเนี่ย ให้ตายเถอะ มือสั่นนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย มีประตูบานนี้อยู่ครับท่านผู้ชม เปิดเข้าไปเลยแล้วกัน เดินไปแบบไม่ต้องลังเล อะไรวะ เข้าไปเลย เฮ้ย ผมบอกให้น้องอ่ะ มันมานั่ง เฮ้ย อะไรวะแม่งเอ้ย อะไรมันขยันตกใส่หลังคารถแท้วะ มันก็เกินปุยปุ่มปุ้ยไหมไอ้ห่า อุ้ย อย่างนี้ต้องวีนซะหน่อยแล้ว ผมอยากรู้เหมือนกันอะไรวะแม่ง แต่ผมไม่สนใจหรอกนะ แล้วผมก็จะไม่อยากทักด้วยนะครับ ถ้าเป็นผม รถที่มันจอดอยู่อ่ะ มันจอดอยู่ใต้ต้นหูกวางไง มันจอดอยู่ใต้ต้นหูกวางแล้ว ทีเนี้ยมันจะมีผลหูกวางหรือเปล่าอยู่บนต้นไม้ แล้วมันก็ร่วงลงมา อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ ซึ่งต้นหูกวางเนี่ยมันจะมี ว้าย มันจะมีกระรอกอยู่อะครับท่านผู้ชม มันจะมีกระรอกอยู่นะ อย่าทำให้หลอนอย่างนี้สิ ผมยิ่งอยู่คนเดียวด้วยเนี่ย ปกติอะน้องมันต้องมานั่งด้วย แต่วันนี้มันติดเกม มันเลยไม่มานั่งกับผมเลยอะ แต่เกมนี้ก็ดีเหมือนกันนะ อยากเล่นเกมหลอนๆมานานแล้ว นี่แหละได้เล่นแล้ว แต่ว่าเกมผีนี่มันไอ้นี่นี่หว่า เข้าไปเลยครับ เอาแบบไม่ต้องลังเลเลย มา พร้อมแล้ว ให้ตายเถอะซาร่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะไม่ย้อย ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้อะ ผู้สาวนี่หว่า เฮ้ย ผู้สาวบ้านเจ้าอยู่ไสวะ ฮะ บ้านเจ้าอยู่ไสนี่ ฮะ ให้ตายเถอะ ไปไสแล้วนี่ นี่ไง ผู้สาวจ๊ะ เฮ้ย คุณทำอะไรอยู่อะ คุณนั่งอยู่คนเดียว โอ้ย หัวโล้นด้วยนี่หว่า โอ้ นี่ไง แบตเหลือ 15% ผู้สาวหัวโล้นว่ะท่านผู้ชม หันมาไม่ได้บ่ หันมาคุยนำอ้ายแหน่ อ้ายอยากเว้านำนะ เว้าถึกไหมท่านผู้ชม ผมไม่แน่ใจ แล้วผมก็จะเดินไปตรงนี้เพื่อที่จะไปสำรวจอะไรเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อกี้ไม่น้อยเลย เฮ้ย ทางนี้ไม่เคยมี อะไรเยอะ มันซาวอะไรมันมาเยอะแยะ รกชิบหายเลย มีคนมาเคาะประตูด้วยจ้า เฮ้ย อย่าเคาะประตูอย่างงี้สิ มาเคาะประตู เปิดประตูปั๊บ เจอแม่มันปุ๊บหรือเปล่า ให้ตายเถอะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันทำให้ผมวิงเวียนเหลือเกิน ผมต้องหาที่นั่งก่อนนะ นี่ขยับเข้ามาตรงนี้แล้วกัน ผมจะได้แบบมีอะไรเกิดขึ้น ผมจะได้พังประตูออกไปเลย อึ๊บ ประตูรถอะนะ เฮ้ย เฮ้ย ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ล่ะ ซาร่า ผมเข้าไปได้ไหมอะ ซาร่า ผมเข้าไปนะ ก๊อกก๊อกก๊อก มีใครอยู่เปล่าครับ ผมอยากเจอครับ ไหนลองมาแบบกระชากสิ ไหนออกมาเอวเธอเด้งหน่อยดิ อยากเจอจังหวะยั่วๆ มีปะ มีแบบโผล่มาทีไอ้นี่เลยปะ มีเปล่าอยากเจอครับ เอ้าทำไมเดินไม่ได้ เออได้เวลาแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย มันมีทางตันอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอให้ตายเถอะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมจะไปต่อหรือพอซัมนี่อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปต่อดีกว่า จะเอาให้ยาวเลยเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ cast เกมเหมือนเดิมนั่นแหละ cast เกมเหมือนเดิมนั่นแหละ เมื่อกี้เราไปนี่แล้วเราก็ไปนี่บ้าง เออมันเป็นเกมแนวไอ้นี่เนาะ เหมือนกับมันต้องหาอะไรอ่ะ มันไม่ได้ว่าจะมีผีออกมาไล่ล่าอะไรอย่างนี้นะ มันก็แบบ คือมันจะมีบ้างอะนะ มันจะมีบ้างอะนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมา อะไรวะนะ เฮ้ย มึงหันมาเลยเหรอ หันมาเลยเหรอ หันมาเลยเหรอ ประตูบานนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ รู้สึกว่าทำไม ข้างในนี้มันอบอ้าวจังเลยวะ เดี๋ยวขอเปิดประตูนิดนึงนะครับ เปิดประตูนิดนึง โอเคพร้อมแล้ว เนี่ยคนก็ยังเดินผ่านอยู่นะ ผมไม่ได้อยู่คนเดียวนะเนี่ย หมายถึงนอกรถนะมีคนเดินผ่านอยู่ แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า เขาจะอยู่กับผมได้นานหรือเปล่า ไปตรงดูบ้างปะเอ้ย เราไปตรงนั้นบ่อยแล้ว เราไม่เคยไปตรงนี้ เพราะฉะนั้นขอเดินไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ มีอะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน มุ่งหน้าไปเลยนะครับท่านผู้ชมให้ตายเธออยู่กับผมนานๆนะ ดูบรรยากาศที่นี่ครับ ประตูบานนี้ก็ไม่ใช่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นได้นะ มันเป็นห้องที่ไม่มีอะไรเลยอะ โอเค มันก็แค่ให้เราเดินมาสำรวจอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละท่านผู้ชม มันก็ไม่ได้มีภารกิจอะไรให้เราหรอกมั้ง นะ ถ้าอยากเล่นนะ เฮ้ย ห้องนี้มันแคบไปเนาะ มันเข้าไม่ได้ มันไปต่อไม่ได้ ประตูนี้อะ จะบอกนี่ว่าก็แคบเหมือนกันไม่ได้นะ แคบเหมือนกันก็ไม่ได้นะ มีอะไรมาเปล่าวะเนี่ยโอ้มีประตูเอ้ย ประตูนี้มันเปิดอยู่แล้วเฮ้ย โอ้ โอ้ my god ผู้สาวบ้านเจ้าอยู่ไสวะ ฮะ ไปไหนแล้ววะเมื่อกี้ เอ้ย ผม โอ้ อะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรท่านผู้ชม ผมโดนเหรอ ผมโดนแล้วผมก็นอนบนที่นอนนี่นะ ที่นอนแดงๆนี่นะ อะไรวะเนี่ย ผมลืมตาขึ้นมาในห้องที่ไม่มีอะไรเลยอะ ว้า โอ้ยเรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอเคนะครับผมเอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับคลิปหน้าเกมหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ